ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก และแน่นอนว่าในประเทศไทยก็เริ่มเห็นกันมากขึ้นแล้ว กับรถยนต์ สองพันยี่สิบหก BYD Atto รถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความหรูหราและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว มาดูกันครับว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดการณ์ในตลาดปี สองพันยี่สิบหก เริ่มจากภายนอกของ BYD Atto สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Dragon Face Design ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ที่ผสมผสานความสง่างามของมังกรเข้ากับความทันสมัยแบบยุโรป เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความนุ่มนวล เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล กระจังหน้าเป็นแบบปิดสนิทในสไตล์รถไฟฟ้า พร้อมโลโก้ BYD ที่เรืองแสงได้ในบางรุ่นเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน ไฟหน้ามีดีไซน์คมชัดแบบ แอล อี ดี Matrix ที่สามารถปรับมุมอัตโนมัติตามทิศทางการเลี้ยว ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ส่วนไฟท้ายแบบ Continuous Light Bar ยาวตลอดแนวท้ายรถให้ความรู้สึกหรูและล้ำอนาคตเส้นโครเมียมบางๆถูกวางไว้อย่างลงตัวทำให้ดูมีมิติและความพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยให้ลู่ลมได้ดีและลดแรงต้านอากาศ หลังคาของ BYD Atto เป็นแบบ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การออกแบบโดยรวมดูสมดุลและมั่นคง ตัวรถมีระยะฐานล้อยาวช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมด้วยระบบช่วงล่างแบบ multi-link ด้านหลัง ที่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้น และให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาขับทางโค้ง เข้าสู่ส่วนของสมรรถนะ BYD Atto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง เจ็ดจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถไฟฟ้าในกลุ่มนี้ และยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แบตเตอรี่ที่ใช้คือ BYD Blade Battery ที่มีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยสูงสุดในวงการรถไฟฟ้า ตัวแบตเตอรี่เป็นชนิดลิเธียมฟอสเฟต แอล เอฟ พี ซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนานทนความร้อนได้ดีและลดความเสี่ยงในการเกิดความร้อนสูงหรือไฟไหม้ในกรณีอุบัติเหตุ ขนาดความจุอยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สำหรับการชาร์จ BYD Atto สองพันยี่สิบหก รองรับการชาร์จแบบเร็ว ดี ซี สูงสุดที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี ที่บ้านรองรับกำลัง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งเหมาะกับการชาร์จตอนกลางคืน ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็เต็มพร้อมขับในวันใหม่ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบล้อหน้าแต่ด้วยการออกแบบระบบควบคุมแรงบิดที่แม่นยำทำให้ขับได้มั่นใจแม้บนถนนลื่นหรือโค้งคม นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากรถทั่วไปทันทีภายใน BYD Atto สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบในแนวคิด Rhythm Inspired Design ที่เน้นเส้นสายโค้งมนเหมือนเครื่องดนตรี เพิ่มความรู้สึกมีชีวิตชีวาและพรีเมียม แผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch รอบคัน เบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงให้ความรู้